เอาบอท What?
หาเจ้านายอยู่เหรอ
ฉันมาจากบริษัทเทคโนโลยี TBT ของอเมริกา AI ระดับสูงรุ่นที่ 4
ขอแค่คุณมาที่อเมริกา คุณอยากได้อะไร ผมรับปากให้หมด
ไอ้หวยยังนายไร้ค่ายิ่งกว่าขยะซะอีก
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ฮะ นี่
เฮ้ยผมไม่ว่างต้องไปเรียนแล้วคุณป้า นี่คือพี่เจียอีเด็กทุกคนชอบพี่มาก
ร็อกกี้
นายจำพ่อฉันไม่ได้ จะจำฉันได้เหรอ
เจอีที่ AI ปลอดภัยถึงขนาดนี้เพราะทำตามกฎ3ข้อของหุ่นยนต์ หากมีไวรัสแหกกฎ3ข้อนี้ AI จะฆ่าคน หากจำเป็นกำจัดทิ้งได้เลย
望向天，加一点想像能飞。人独有情感不似机器。